สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่เก่ง Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่เก่งก็ จะมาหามาม่ารสใหม่ในเซเว่นนั่นแหละน้องๆครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้มาม่ารสไหนเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปในเซเว่นกันเลยโอ้อันนี้ก็เป็นเซเว่นใกล้บ้านพี่เก่งนะ ว้าวคนไม่ค่อยเยอะเท่าไรนี่เป็นช่วงเย็นแล้ว เราไปดูกันเลยแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะนี่มาม่ามาม่าอยู่ตรงโซนไหนเอ่ยนี่เจอแล้วเราเจอโซนมาม่าแล้ว นี่เลยนี่โอ้ มีแบบไหนหน้าที่มาม่าโอ้แบบนี้เราเคยกินแล้วนี่สีทองสีชมพูไปแบบ มาม่าแบบ Squid Game นี่สีดำยังไม่เคยกิน จะกินดีหรือเปล่า ดูท่าทางก็มันก็น่าอร่อยดีนะ แต่ยังอยากจะลองสีอื่น จะเอาสีไหนดีนะ เดี๋ยวนึกก่อน เอาสีไหนดีสีนี้ก็น่ากินนะโอ้น่ากินทุกรสชาติเลย นี่พี่เก่งก็มาสะดุดใจนี่แหละ นี่มาสะดุดใจสะดุดตานี่เลยห่อสีแดงนี่ เป็นรสต้มยำกุ้งนะโอ้ บอกเลยว่า หน้าทางท่าทางน่าจะอร่อยนะเอาเป็นว่าพี่เก่งตัดสินใจเอาห่อนี่แหละไปเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันเลย นี่ครับน้องๆพนักงานกำลังคิดเงินเราอยู่เลยนะ ซองละ15 บาทเองนี่โอ้ได้ห่อเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ตอนนี้พนักงานกำลังจ่ายกำลังคิดเงินอยู่ รอก่อนแป๊บเสร็จแล้วเรียบร้อย ได้เวลาเราไปทำการ ชงกันแล้วนะปึ้มแม่มาถึงบ้านแล้วนี่เลย มาม่า ซองแดงเดี๋ยวเราก็มาเตรียมแกะซองกันเลยนะนี่ตอนนี้น้ำเดือดได้ทีแล้วโอ้ดีแกะมาเป็นแบบไหน ปรึ๊บหน้าตาก็เหมือนกันแต่ รสชาติน่าแตกต่างกันนะนี่ มาม่ารสต้มยำกุ้งโอ้ บอกเลยว่าน่าจะอร่อยน่าดูนะ น้ำเดือดพอดีเลยปึ้มนี่ เทใส่ชามแล้วเราก็กดน้ำลงไปเลยไม่รอช้าแล้วเพราะตอนนี้พี่เก่งหิวแล้ว อยากกินมากๆเลยมาม่า เซเว่น <laughs> เพราะตอนนี้อะไรก็เซเว่นหิวอะไรก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่นเนาะ เรากดน้ำลงไปแบบนี้เลยให้มันท่วมๆเส้นไปเลยนะป๊บ กดเข้าไปแน่ตอนนี้ ก็เส้นมาม่าก็ได้ที่แล้วนะเดี๋ยวเรา มาใส่เครื่องปรุงเลยดีกว่านี่ผงปรุงรสของมาม่านะ รสต้มยำกุ้งนี่เองฟ้าบนี่เทลงไปแบบนี้เลยนี่อยากจะบอกว่า มีกุ้งแถมมาด้วยนะโอ้โหมีกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้โหหลายตัวซะด้วยสิ <laughs> ใหญ่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ใส่น้ำมันหมูไปเลย ป๊าบแบบนี้บีบลงไปบีบให้หมดอย่าให้เหลือ บีบเข้าไปแบบนี้เลยนะ นี่แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันแบบนี้เลย คนไปคนมาคนมาคนไปคนไปคนมาคนแบบนี้แหละให้มันทั่วๆมันจะได้อร่อยๆเครื่องปรุงมันจะได้เข้าไปในเส้นนะ ดูดิสีสันหน้าตาน่ากินเชียวว้าว อร่อยแหละทีนี้ฮ่าย คนไปคนมาคนมาคนไปเอาคนคน คนแล้วก็คนคนแล้วก็คนคนนะไม่ใช่คนแบบมนุษย์ <laughs> คนคนนะคนให้มันเข้ากันนะแหม คนไปคนมานี่ คนไปคนมาคนมาคนไปคนคนคนแหมคนอยู่แบบนั้นแหละ คนคนแล้วก็คนคนแล้วคนนี่คนมันจะเข้ากันเป็นสีแดงแบบนี้แล้ว โอ้หน้าตาน่ากินมากเลยไม่รอช้าเรามาชิมกันเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่เก่งจะลองชิมคำแรกนะว่ารสชาติจะเป็นไง บอกเลยว่ามันอร่อยมากแต่ ร้อนไปหน่อย <laughs> นี่ยกนิ้วโป้ให้ด้วยว่ามันอร่อยมากเลยลองอีกหนึ่งคำ ฟาบโอ้โหพร้อมกับกุ้งตอนใหญ่ๆเอาอร่อยมากเลยครับน้องคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เก่ง chanal ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ